เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ โอ้ยดาราชายเนี่ยนะคะกำลังแบบว่าบ้าฟิตหุ่นมากมาย บางคนเนี่ยเข้าฟิตเนสเนี่ยก็เล่นแบบว่ากำลังพอดี
อ๋อ
บางคนเนี่ยบ้ามากเล่นกล้ามใหญ่มากพอกล้ามใหญ่มากปุ๊บเรดาร์มันจับจ้าเกเก้งกวางเนี่ยมองเป็นสายตาเดียวเลยนะคะ
เออ
ซึ่งก็จะทำให้แบบว่าหนุ่มๆก็เสียวกันไปแล้ว เพราะบางคนอย่างที่เราเคยอ่านข่าวโดนขโมยกางเกงในบ้างโดนนู่นนี่บ้างแหละ
ค่ะ เออ
จนทำให้แบบว่าทุกคนหวาดหวั่นกันค่ะ
เกงในที่ ขโมยไปเนี่ยนะมันไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปดม
คือแต่เช้าเนี่ยไม่คือเขายังไม่ซักเลยดมเลยเหรอห้องมันกันมาใหม่เหงื่อนี่หมักตายฉันก็งงเนาะ
นั่นแหละคือสิ่งที่เป้าหมายต้องการเลยพี่ก้องหาและวัน้นี้ค่ะในสิ่งที่พี่ก้องสงสัยอยู่
โอ ค่ะ
เราก็อยากไปถามคนในวงการบันเทิงค่ะว่าดาราชายคนไหนเนี่ยที่แบบว่าดูน่ากินมากที่สุด
เออ
แล้วคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับดาราชายพวกนี้
ค่ะ
และมีหนึ่งคนค่ะที่พูดถึงพี่ก้องด้วย เพราะฉะนั้นฟังดีๆหูผึ่งไปชมกันเลยดีกว่า
อะไรค่ะ
ถ้าพูดถึงหนุ่มๆสมัยนี้นะเจ้าคะลำพังหนังหน้าหล่อเหลาอย่างเดียวเห็นทีจะไม่พอซะแล้ว เพราะปัจจุบันหนุ่มๆเขาหันมาสนใจใส่ใจสุขภาพและรูปร่างกันมากขึ้น เรียกว่าไม่แพ้สาวๆชะนีทั้งหลายเลยก็ว่าได้ เพราะสมัยนี้เขานิยมเข้าไปสร้างซิกแพคเพิ่มเสน่ห์กันในฟิตเนส ฟิตแล้วฟิตอีก ฟิตจนรูปร่าง firm เป๊ะ ยิ่งถ้าหนุ่มๆในวงการบันเทิงแล้ว เรียกว่าฮิตสุดๆ ใครที่ไม่มีกล้ามไม่มีซิกแพคเนี่ย เชยมากค่ะ พอ fit and firm แล้ว แน่นอนว่าต้องเป็นที่ต้องตาต้องใจของเหล่าเก้งกวางบางชะนีแน่นอน เราลองไปถามคนบันเทิงกันหน่อยดีกว่าว่า พวกเขาคิดยังไงกับหนุ่มๆที่หันมาออกกำลังกายฟิตหุ่นกันบ้าง
ก็จริงๆดาราก็ ต้องมี รูปร่างบุคลิกที่มันที่ดีใช่ไหมครับ ก็ทำให้ มันถึงจะเป็นดาราได้ เพราะว่า ทำให้คนหลงไหลใช่ไหมคนทำให้คนชื่นชอบครับผมก็ เป็นสิ่งที่ดีนะทั้งสาวแท้สาวเทียมก็ขอให้มีความรักในตัวดาราไม่ทำร้ายดาราก็พอแล้ว
เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เดี๋ยวนี้ดาราชายก็เริ่มมา fit and firm กัน คือนอกจากที่จะมีรูปร่างที่ดีแล้วเนี่ยก็ยังช่วยให้มีสุขภาพที่ดีด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม ถ้าเกิดว่าคุณมีรูปร่างที่ดีนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่จะมี อะไรนะเก้งกวางบางชะนีหรืออะไรเงี้ยครับ หรือผู้หญิงสาวๆชอบมองนะครับ ก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเวลาผมเจอใคร ถอดเสื้อหุ่นดีๆผมก็ชอบมองนะครับ
สมัยนี้เนี่ยนอกจากผู้หญิงจะแข่งสวยกับผู้หญิงแล้วนะคะ ผู้หญิงก็ต้องแข่งสวยยิ่งกว่าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้ชายบางคนแบบเนียบมากเป๊ะผมเป๊ะแต่งตัวเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่แบบหุ่นเป๊ะกันทุกคนเลยอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องแบบสวยแข็ง <chuckles>
จริงอย่างที่น้องแจมว่า ผู้ชายสมัยนี้เป๊ะมาก เป๊ะกว่าสาวๆซะอีก เป๊ะไม่เป๊ะก็กลายเป็นที่ต้องการของตลาดเก้งกวางไปแล้ว ถึงขั้นเอ่ยปากว่าอยากกิน อยากกิน ลองไปถามความเห็นคนบันเทิงดีกว่าว่า พวกเขาคิดว่าดาราชายคนไหน ที่สาวแท้สาวเทียมอยากกินมากที่สุด
ผมก็ยกให้กับคุณกันกันตถาวรก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณกันนี่เขาเป็นคนที่ ดูแลตัวเองดีมาก ทางรูปร่างหน้าตาเสื้อผงเสื้อผ้าเขาดูแลทุกอย่าง อย่างรูปร่างเขาเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับเขาจะดูแลตลอดเวลาเลย
พี่อ้ำอธิชาติอะค่ะใช่อันนี้แบบอันนี้ก็คือแบบดูจาก หุ่นเขาด้วยแล้วก็แบบ เป็นแบบเสียงจากเพื่อนๆรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบกรี๊ดพี่เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมนะเป็นพี่เดี่ยวสุริยนต์เพราะว่าเขาหุ่นดีมาก ผมนับถือเขาด้วยเพราะว่าเขาอยู่ ในกฎเกณฑ์ของตัวเอง อยู่ในศีลธรรมของตัวเอง แล้วก็เคร่งครัดมากนับถือครับ
ชาคริตแย้มนามเนี่ยผมเป็นศิลปินที่ผม ได้สัมผัสแล้วเฮ้ยเขาดูดีเขาแบบ มันเป็นแบบผู้ชายที่ดูอบอุ่นนะมันแมน คือเราได้ทำงานกับเขาแล้วแบบเฮ้ยเราแบบ เขาเจ๋งอะ แล้วพี่ก้องปิยะนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เก้งกวางมองนะครับ อยากได้เป็นแบบว่า ภรรยา <laughs> เพราะว่าพี่ก้องปิยะนี่นะเป็นคนที่ เข้าถึงคนง่ายปกติดาราเนี่ยประชาชนจะเข้าถึงแต่พี่ก้องเนี่ยเข้าถึงดาราอีกทีหนึ่ง ครับผมพี่ก้องน่ารักก็เลยพี่ก้องเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนพูดสนุกเป็นคนที่ น้องๆให้ความรักความเอ็นดูครับก็เลยแบบว่ายิ่งเฉพาะเก้งกวางเนี่ยโอ้โหเอาเถอะอยากมีอนาคตดีนะติดต่อเช็คกล้องติดต่อเช็คกล้องติดต่อเช็คกล้องสิคะ
ตายแล้ว คุณบอลเอาความลับของพี่ก้องมาเปิดเผยซะแล้ว ว่าแต่จริงไหมล่ะคะเนี่ยพี่ก้องค่ะ แต่ละคนที่พูดมาหุ่นเสียเสียกันทั้งนั้นอย่าว่าแต่สาวแท้สาวเทียมที่ไหนเลย เจ๊เองเนี่ยก็อยากกินกับเขาเหมือนกันนะคะ
อ่ะก็ต้องขอบคุณภาพสวยๆต่างๆนานานะคะ จาก Attitude ด้วยนะคะเป็นไง
ค่ะ ขออนุญาตลาเลยค่ะ
ว้ายทำไม
หิวหิวเลยค่ะหิว
หิวใช่ไหมแต่ว่ามีคนเขาบอกว่าอยากสบายต้องหาพี่ก้องจริงเปล่า
เห็นแล้วหิว อันนั้นถูกต้องค่ะ
แล้วทำไมมีแต่รูปผู้ชายคะเราอะ
โอ้โหมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็บอกถูกต้องเลยค่ะทุกอย่างที่พี่บอลพูดถูกต้องเลยค่ะ
จริงไหมที่เป็นสเปคของเก้งกวาง
ถูกต้องเลยค่ะ
จริงไหมที่สเปคของเราเนี่ยไปโดนกับหลายๆคน
โอ้อยากโดนเหมือนกันค่ะ ข่าวแซ่บๆเรื่องเมาส์วงการบันเทิงอย่างนี้โต๊ะข่าว Hi เอน ของเรามีเยอะค่ะ
และแน่นอนนะฮะถ้าอยากเกาะติดทุกกระแสนี่ง่ายมากเข้าไปกดเลยนี่ปุ่มนี้ปุ่มข้างล่างนี่ค่ะ ไม่เท่านั้นนะฮะคุณยังได้เพลินไปกับคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Star Max อีกมากมาย
อย่ารอช้ากดเลยค่ะกดเลยค่ะรับรองว่าแซ่บ